Maryongcenter โฮมช้อปปิ้งรวมสรรพสินค้า ถูก ครบดี ส่งทั่วไทย รู้ใจคุณ ทำให้การช้อปปิ้งของใช้ในบ้านเป็นเรื่องง่าย Maryongcenter เป็นศูนย์รวมเครื่องครัว เตาแก๊ส และอุปกรณ์เครื่องใช้ในครัว แบบครบวงจร ถูกมาก ลดสูงสุดกว่า 80% เต็มใจเสนอ
เตาปิ้งย่างอเนกประสงค์เหมาะสำหรับปิ้งย่างเป็นหม้อสุกี้หรือใช้สำหรับต้มผัดปิ้งทอดขนาดความจุคือขนาด1 ลิตรมีปุ่มหมุนปรับอุณหภูมิแยกกันระหว่างหม้อต้มและกระทะปิ้งย่างปรับอุณหภูมิได้ตามที่คุณต้องการมีระบบตัดไฟอัตโนมัติก้นกระทะมีช่องระบายอากาศช่วยให้ระบายอากาศได้ดีฝาหม้อเป็นกระจกใสช่วยให้เห็นตัวอาหารในหม้อได้เป็นอย่างดีทำให้รู้ได้ว่าอาหารในหม้อนั้นอยู่ในระดับไหนน้ำมันเดือดขนาดไหนวัสดุอย่างดีมีความทนทานและทนความร้อนสูงกระทะและหม้อต้มเคลือบกันติดนำความร้อนสูงและเก็บความร้อนได้ดีสามารถเลือกใช้งานแยกกันหรือทำงานพร้อมกันได้และที่สำคัญล้างทำความสะอาดได้ง่ายไม่เปลืองแรงสนใจสั่งซื้อสินค้ากดลิงก์ที่ให้ไว้หรือโทรสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 038014062 เบอร์ 033062622 และเบอร์ 098-313-6038 จะมีเจ้าหน้าที่ประสานงานให้ทันทีสนใจสั่งซื้อสินค้าผ่าน Facebook และ Line Official แค่พิมพ์คำว่า Maryongcenter พิมพ์ข้อความกดสอบถามจะมีเจ้าหน้าที่แอดมินประสานงานและตอบคำถามให้ทันทีตลอดวันทั้งวันหรือสนใจสั่งซื้อผ่านเว็บ www.maryongcenter.com ก็สามารถสั่งซื้อได้ส่งตรงถึงบ้านคุณหรือสนใจเข้าเลือกชมสินค้าที่ร้านมาร์ยองเซ็นเตอร์ทั้งสองสาขาสาขาที่ 1 ติดธนาคารเพื่อการเกษตรอำเภอปลวกแดงและสาขาที่ 2 เลยห้าง CK Plaza ตรงข้ามโรงรับจำนำปลวกแดงได้เลยทุกวันไม่มีวันหยุด
Maryongcenter